สวัสดีครับสวัสดีกันตอนเช้าเช้านะครับ สำหรับวันที่ถ่ายคลิปตอนเช้า ถ่ายคลิป ให้ท่านผู้ชมได้ดูฟาร์มแพะ อังศุมาลินฟาร์มแพะนะครับ นานแล้วไม่ได้ถ่ายทอดให้ท่านผู้ชมได้ดู ตอนนี้เรามี เรามีหมูแคะนะครับเรามีหมูแคะอยู่สองตัว กำลังกินอาหารแบบอร่อยอร่อยนะครับ ให้ท่านผู้ชมได้ดู หมูแคะ กินอาหาร นี่คือแพะนะครับ ช่วงก่อนเนี่ย เคยรีวิวให้ท่านผู้ชมได้ดูก็รู้สึกว่ามันมันก็นานพอสมควร ตอนนี้กำลังออกมากินกระถินอันนี้ลูกแพะสองตัวอันนี้ยังกินนมอยู่ อันนี้ได้เดือนเศษๆนะครับ แม่มันไม่ยอมให้กินนม นมไม่รู้นมมันเป็นอะไรนมมันบวมเมื่อเช้านี่ก็ไปตัดกระถินมาให้นะครับไปตัดกระถินมา อันนี้อันนี้ก็เวลาเวลาคนเดินไปไหนมันก็จะร้อง ร้องวิ่งตามนะครับสองตัว ขึ้นไปสูง เวลาคนเดินไปไหนเวลาคนพูดอะไรมันก็จะ มันก็จะร้องเรียกความสนใจ ว่าง่ายๆว่า มันแอ่หน่อยนะ เวลาเฮา เวลาเฮาย่างไปหันย่างไปหนีมันก็สิอยากย่างน้ำก้นก็สิอยากเวียนสิเฟี้ยเฮาตลอดนะ เกือบสองเดือนนะยังกินนม กินนมผง บางคนก็ถามนะครับว่าของอังศุมาลินฟาร์มแพะเนี่ย มีแพะขายไหม มันก็ขายไปเรื่อยๆนะครับถ้ามีคนมาดูถ้ามีคนสนใจอยากได้แม่พันธุ์อยากได้ เอ่อเอาไปเลี้ยงก็มีมีมีแบ่งนะครับมีแบ่ง ราคาก็พอคุยกันได้ เว้ากันได้นะครับราคามันนะครับอันนี้อันนี้ตัวเถิกตัวนี้เถิกหน่อย เถิกหน่อยนี่สิมีอยู่สองตัวอย่างนี้ เพราะว่า สามหมื่นที่ผ่านมา ก็ขายไปสี่ตัวนะครับขายไปสี่ตัว ช่วงนี้ราคามัน ยังไม่ยังไม่เป็น ราคาเท่าไหร่นะครับกิโลละร้อยนะครับเอาไปขายเอา ครับโทรศัพท์มันรู้สึกว่าซ่านะครับพี่น้องถ่าย รูปบางครั้งก็ มีมีรูปออกมาแต่ว่าบางครั้งก็บ่มีเสียงออกมานะครับ ผมคือสิได้แก้ไขใหม่ละโทรศัพท์นี่นะครับ บ่มีเงินซื้อโกโปรคือเพิ่นก็ใส่โทรศัพท์ถ่าย ใส่มือถือถ่ายนะครับ ใช้เป็นมือถือถ่าย เนี่ย ซ่อนน้ำหมู หมูแคะกำลัง กำลังท้องพี่น้องเบิ่งท้องมัน พี่น้องเบิ่งท้อง ส่งเสียงหน่อยอูดอูดส่งเสียงหน่อยแล้วอูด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  อันนี้ตัวเมียนะครับกำลังท้อง อ่าสมมือวันที่ วันที่ วันที่ยี่สิบสาม ยี่สิบสามกุมภา เอ้า นี่แพ้หน่อยเพิ่นเพิ่นอยากออกกล้อง นี่เด้ลูก นี่เด้นี่เด้นี่อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวจะนมให้อ่าอันนี้เนี่ย เนี่ย ไปกินนมเลย ญาติกันได้ไหม แล้วคราวนี้ เดี๋ยว นมใช่ไหมครับ ครับผมก็สิพยายามรีวิวให้ท่านผู้ชมได้เบิ่ง รีวิว รีวิวให้ท่านผู้ชมได้ดูนะครับดูไปเรื่อยๆระยะเดือนหนึ่งสองเดือนก็มา พาพี่น้องมาเบิ่ง ฟาร์มแพะเจ้าของนะครับเพราะว่าลูกสาวเพิ่น เอ่อเป็นผู้อยากเลี้ยง นะครับเป็นผู้อยากเลี้ยงกับ ให้เพิ่นเลี้ยง กับเบิ่งแย่งให้เพิ่นนะครับ เพราะว่าเพิ่น เรียนฝ่ายสัตว เอ่อสัตวศาสตร์เนาะ ก็เลยซอยซอยเบิ่งซอยแย่งคือกัน เพิ่นก็เฮ็ดงานของเพิ่นยามเช้ายามมื้อแลงก็มาเบิ่ง เวลา ฉีดยาถ่ายเวลาถ่ายท้องหาพยาธิแพะจังซี่ ก็ ประมาณเดือนละเทื่อนะครับ เดือนละ การเบิ่งเบิ่งคลิปก็จะเบิ่งยาวเลยสิเนาะพี่น้องเนาะ แต่ว่าคันพี่น้องคิดอยากเลี้ยงคิดอยาก ปรึกษาเดี๋ยวเดี๋ยว เอ่อเดี๋ยวสิให้พี่น้อง ได้เบิ่ง เบอร์โทรเพิ่นนะครับ เดี๋ยวเพิ่นมี ป้ายของเพิ่นนะ พี่น้องอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวให้เบิ่งเบอร์โทร เดี๋ยวนะครับ ถ้าพี่น้องอยาก ปรึกษา นี่คือเบอร์โทร ให้พี่น้องได้เบิ่งอังศุมาลินฟาร์มแพะ ไม่ได้สิย้อนสอนเนี่ยพี่น้องไทย อังศุมาลินฟาร์มแพะนะครับ เนี่ยจำหน่ายแม่พันธุ์แล้วก็ เพิ่นก็ซื้อลูกขุนมันนำนะครับ ในราคาที่ เฒ่าแก่เพิ่นให้ซื้อนะครับเพราะว่าเพิ่นเที่ยวมาเอาอยู่นำลังเทื่อก็ไปซื้อมาไว้เพิ่น ลังเทื่อของเจ้าของ พร้อมขายเฮากะ ครับพี่น้องเบิ่งคลิปนี้แล้วไก่พี่น้องอยู่ดีมีแห้งความเจ็บอย่าได้ความไข้อย่ามีเด้อพี่น้องนอนหลับให้ได้เงินหมื่น นอนตื่นให้ได้เงินแสน แบนมือไปให้ได้แก้วค่าล้านออกจากบ้านมีผู้เบิ่งผู้แย่งครับสวัสดีครับสวัสดีครับ